กบนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับ ตัวหนึ่งก็จะไข่อยู่ที่ หกร้อยถึงหนึ่งพัน ฟองนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็แล้วแต่ขนาดของกบพ่อแม่พันธุ์ตัวสั้นนะครับ ตัวสั้นแล้วอ้วนนะครับ พวกนี้มันก็อาจจะอ้วนก็จริงนะครับ อ้วนตัวสั้นนะครับ มันก็ ถือว่าเป็นกบที่อาจจะโครงสร้างไม่ค่อยดีเนาะ ครับผมก็สวัสดีครับวันนี้ก็ ถือโอกาสมาเปลี่ยนน้ำกบนะครับ ก็เลย จะมา ดูกบนะครับที่เลี้ยงไว้นะครับ เตรียมไว้ทำพ่อแม่พันธุ์นะครับ ในช่วงเดือนปลายเดือนกุมภาหรือต้นเดือนมีนานี้นะครับ ผมก็เป็นกบปีนี้นะครับที่เลี้ยงไว้นะครับว่า มันโตขนาดไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ ครับผมตัวนี้ก็เป็นกบปีนี้นะครับที่เลี้ยงไว้นะครับ ก็ เก็บไว้ทำพ่อแม่พันธุ์นะครับ อันนี้เป็นกบของบ่อผมเลยนะครับ ที่ เลี้ยงไว้แล้วก็เก็บไว้นะครับ ผมเพื่อทำพ่อแม่พันธุ์นะครับ ในปีถัดไปนะครับ เนื่องจากว่ากบพ่อแม่พันธุ์ที่เก็บไว้นะครับ มันก็ใช้มาแล้วสองปีนะครับสามปีแล้วนะครับ ผมก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนถ่ายรุ่นใหม่นะครับ ส่วน รุ่นนี้นะครับก็เป็นกบอายุประมาณแปดเดือนแล้วนะครับ ผมก็ ถ้านับอายุในการผสมพันธุ์ก็พร้อมในการผสมพันธุ์นะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูหนาวนะครับ มันก็จะ ยังไม่พร้อมผสมพันธุ์เนาะนะครับ ผมก็ต้องรอให้มันพ้นฤดูหนาวก่อนนะครับ ผมก็ อีกประมาณสองเดือนเนาะนะครับ ผมก็อาจจะถึงฤดูเพาะแล้วนะครับ ผม กบรุ่นนี้นะครับเป็น กบที่ผมเก็บไว้ที่จะทำพ่อแม่พันธุ์นะครับ เพื่อเอาไว้ไขว้สายกับกบที่ผมได้มาจาก เพื่อนบ้านนะครับ ที่นำมาเลี้ยงไว้อยู่ สองสาม บ่อนะครับ ที่เอามาเลี้ยงไว้นะครับ ผมก็ตัวนี้เป็นบ่อของผมเองนะครับ ที่เก็บไว้นะครับ ส่วนมากนะครับ กบที่ผม เลี้ยงไว้ทำพ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็จะ คัดจากกบที่นำผสมพันธุ์ใน รุ่นแรกๆนะครับ อาจจะเป็นรุ่นที่หนึ่งหรือรุ่นที่สองของปีนั้นนะครับ เนื่องจากว่ากบที่เรา นำมาเลี้ยงทำพ่อแม่พันธุ์นะครับ ถ้าเราเก็บ รุ่นหลังๆนะครับ รุ่นปลายปีนะครับ กบก็จะอาจจะตัวเล็กนะครับ โครงสร้างจะเล็กนะครับ อัตราการเจริญเติบโตก็อาจจะช้านะครับ แล้วก็ ความพร้อมนะครับในการผสมพันธุ์ก็อาจจะน้อยเนื่องจากว่าถ้าสมมติว่าเราเอากบปลายปีเนาะ เช่นเอาเดือน สิงหากันยาหรือตุลานะครับ เลี้ยงไว้นะครับ พอถึงฤดูเพาะกบนะครับ อาจจะเป็นปลายเดือนกุมภาหรือมีนานะครับ มันก็กบอายุกบก็อาจจะได้แค่ สี่ห้าเดือนนะครับ หรือ ห้าหก เดือนมันก็ยังไม่พร้อมในการผสมพันธุ์นะครับ เพราะนั้นนะครับ ท่านใดที่ต้องการที่จะเลี้ยงกบนะครับ ไว้ทำพ่อแม่พันธุ์ก็ควรที่จะนำกบหัวปีนะครับ ก็คือประมาณ กบเดือนมีนาหรือเมษานะครับ ที่เราเพาะได้ในรุ่นแรกๆนะครับ จะเห็นว่า ในรุ่นแรกๆนะครับ กบก็จะค่อนข้างโตนะครับ ดูโครงสร้างนะครับโครงสร้างก็จะค่อนข้างที่จะโตนะครับ พอสมควรเนาะอันนี้คือยังไม่ได้คัดนะครับ ปกตินะครับเวลาเราเอามาทำพ่อแม่พันธุ์แล้วก็อาจจะคัดนะครับคัดตัวไหนที่อาจจะเล็กนะครับเล็กไม่สมบูรณ์นะครับ โครงสร้างอาจจะไม่ดีนะครับ ตัวผอมนะครับหุ่นน้อยนะครับพวกนี้นะครับเราก็ อาจจะ คัดออกนะครับ ไม่ทำพ่อแม่พันธุ์เนาะอันนี้ยังเก็บรวมอยู่นะครับ ผมอาจจะเก็บรวมยังไม่ได้แยกตัวผู้กับตัวเมียนะครับ เพราะส่วนมากแล้วนะครับ กบที่เลี้ยงนะครับ ไว้ทำพ่อแม่พันธุ์นะครับ กบใหม่ก็จะยังเลี้ยงรวมกันไว้ก่อนนะครับ ตัวผู้ตัวเมียยังไม่ได้แยกนะครับ อาจจะไปแยกอีกทีก็นั่นแหละครับ ก็คือวันที่นำผสมพันธุ์วันแรกก็คือจะแยกตัวผู้ตัวเมียนะครับ เพื่อนำผสมพันธุ์แล้วก็หลังจากผสมพันธุ์เสร็จก็ค่อยแยกเก็บนะครับ ผมวันนี้ก็มาดูนะครับ จะเห็นว่ากบนะครับที่เก็บในหัวปีนะครับอันนี้นะครับโครงสร้างก็จะค่อนข้างใหญ่นะครับ ขนาดอันนี้เป็น กบ ที่เกิดจากพ่อแม่พันธุ์ที่ผมเก็บไว้แล้วสามปีแล้วนะครับ ผมทำเป็นพ่อแม่พันธุ์สามปีนะครับ ปีหน้าก็คงโละแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้เก็บไว้แล้วนะครับ พ่อแม่พันธุ์รุ่นนั้นนะครับ ก็เลยเอาลูกเขารุ่นนี้นะครับ เก็บไว้ทำพ่อแม่พันธุ์นะครับโดยปกติแล้วนะครับ กบนะครับ ผมจะเก็บไว้อยู่ประมาณสองปีสามปีนะครับ ปีที่สามก็คือต้องเอาลูกเขาไว้แล้วนะครับ ผมก็คือรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นลูกของกบที่เก็บไว้สองปีนะครับ ปีที่สามเราก็เก็บลูกไว้นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดนะครับ เอาพ่อแม่พันธุ์ไว้อีกนะครับ ก็อายุอาจจะเยอะนะครับ ลูกที่ออกมาอาจจะไม่แข็งแรงนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ ผมเก็บกบพ่อแม่พันธุ์นะครับ ไว้ทำพันธุ์ก็ประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับ เดี๋ยว จึงค่อยเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ การนำกบพ่อแม่พันธุ์นะครับ เลี้ยงในบ่อเดียวกันมาทำพ่อแม่พันธุ์ก็จะใช้อยู่ สองถึงสาม รุ่นนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ เราเราดูกบเราเองนะครับเนาะเนาะถ้าสมมติว่ากบเรายังโตนะครับ แข็งแรงสมบูรณ์ในรุ่นลูกของเขานะครับ เราก็สามารถคัดมาทำพ่อแม่พันธุ์ได้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่ารุ่นลูกของเขานะครับนะ เราดูแลนะครับ กบอาจจะ ตัวเล็กนะครับไม่โตเท่าไหร่แล้วก็สมควรที่จะเปลี่ยนเนาะนะครับ ผมในการทำพ่อแม่พันธุ์นะครับ อันนี้ก็ ขนาดของผมเอารุ่นที่ สามแล้วนะครับเนี่ยก็ถือว่ายังยังโตนะครับเนี่ยจะสังเกตนะครับ ตัวก็ยังยังค่อนข้างที่จะโตนะครับนะครับ ก็ตัวก็ค่อนข้างโตนะครับ อ่านะฮะ ก็จะไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ส่วนมากนะครับ ถ้าอ้วนเกินไปนะครับ ในการผสมพันธุ์ ครั้งแรกนะครับ เขาจะยังไม่ค่อยไข่เนาะนะครับ ครั้งแรกครั้งที่สองนะครับ ไข่เขาจะน้อยนะครับ ถ้ากบอ้วนเกินไปเนาะเพราะนั้นเราก็พยายาม ดูนะครับในเรื่องของกบพ่อแม่พันธุ์นะครับ อย่าลืมว่าเราเลี้ยงไว้ทำพ่อแม่พันธุ์เราไม่ได้เลี้ยงขุนทำกบเนื้อขายนะครับ เพราะนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าอ้วนไปนะครับอาจจะสังเกตเนาะถ้ามุติว่ากบอ้วนไปนะครับ ในการเอาไข่ในรอบแรกๆ มันจะไข่น้อยหรืออาจจะยังไม่ไข่เลยเนาะนะครับ ต้องรอบที่สามนะครับ รอบที่สองหรือรอบที่สามนะครับ กบมันถึงจะไข่เนาะนะครับผม ตัวนี้ก็พามาดูนะครับกบที่เลี้ยงไว้นะครับ กบนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับตัวหนึ่งก็จะไข่อยู่ที่หกร้อยถึง หนึ่งพัน ฟองนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็แล้วแต่ขนาดของกบพ่อแม่พันธุ์เนาะนะครับถ้ากบ แม่พันธุ์ที่ตัวโตนะครับอาจจะ หกเจ็ด ขีดนะครับพวกนี้มันก็ไข่ก็อาจจะ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแต่ถ้าเกิดกบประมาณ สามขีดสี่ขีดนะครับหรือสามตัวโลหรือสี่ตัวโลพวกนี้นะครับไข่ก็อาจจะน้อยนิดนึงนะครับเฉลี่ยก็ประมาณ ห้าร้อย หกร้อยถึงเจ็ดร้อยฟองเนาะนะครับ ส่วนคนไหนที่ต้องการเพาะกบเนาะนะครับอาจจะทดลองเพาะกบนะครับก็อยากได้กบประมาณ ห้าพัน หรือ หนึ่งหมื่น ตัวนี้ก็ทดลอง เลี้ยงพ่อแม่พันธุ์แค่ประมาณสิบคู่ก็ ก็ใช้ได้แล้วนะครับผมเราก็สามารถทดลองเลี้ยงดูนะครับหรือต้องการที่จะให้มีกบนะครับหมุนในรอบปีนะครับก็ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ตัวนี้ก็ สำหรับมือใหม่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมที่จะเพาะกบเพื่อให้มันมีตลอดเพราะว่ากบ นะครับในตัวหนึ่งปีหนึ่งก็ไข่อยู่ประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อตัวต่อปีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้นะครับก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความสมบูรณ์ของกบนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับผมก็ปีหนึ่งก็ไข่อยู่ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะครับถ้า ปริมาณกบ เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดกบน้อยก็จะไข่ ห้าถึงหก ครั้งนะครับแต่ว่าการไข่รอบที่ห้าที่หกเราต้องบำรุงดีๆนะครับแต่ก็ ลูกมันจะไม่ค่อยแข็งแรงเนาะนะครับพวกลูกออสหรือลูกกบก็จะ ความแข็งแรงก็อาจจะน้อยนะครับผมเพราะนั้นนะครับโดยถ้าเป็นไปได้นะครับเราก็ควรไข่แค่ สองถึงสาม ครั้งต่อตัวต่อรุ่นต่อปีนะครับก็พอนะครับจะทำให้ได้ลูกออสที่มีคุณภาพแล้วก็กบที่มีคุณภาพนะครับตัวโตแข็งแรงสมบูรณ์นะครับมันจะค่อนข้างจะสมบูรณ์กว่านะครับลูกออสก็จะค่อนข้างสม่ำเสมอกว่ากบรุ่นที่ สี่ที่ห้านะครับที่เรานำผสมพันธุ์เนาะนะครับผมเพราะนั้นนะครับท่านใดที่ต้องการที่จะ เพาะกบเลี้ยงกบนะครับก็ถ้าเราต้องการที่จะประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเลือกซื้อพ่อแม่พันธุ์แล้วก็สามารถ เลี้ยงกบไว้ทำพ่อแม่พันธุ์เองนะครับเราอาจจะไปหา กบในตลาดก็ได้นะครับกรณีถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีพ่อแม่พันธุ์ไว้นะครับเราก็ไปหาซื้อกบตามท้องตลาดก็ได้นะครับแล้วก็ไปเลือกตัวที่มันอ้วนท้วนสมบูรณ์หน่อยนะครับแล้วก็บอกให้แม่ค้าไม่ต้องหักขาเนาะนะครับแล้วก็สามารถเลือกนำมาเลี้ยงทำพ่อแม่พันธุ์ได้ส่วนมากนะครับกบที่ขายในตลาดก็เฉลี่ยประมาณอายุนะครับ สองถึงสี่ เดือนนะครับแล้วก็เอามาเลี้ยงต่อได้นะครับหรือนะครับแล้วก็ไปขอแบ่งซื้อกับทาง เพื่อนบ้านนะครับที่เขาซื้อกบไปเลี้ยงนะครับตามฟาร์มต่างๆไปเลี้ยงนะครับหรือบางทีนะครับผมก็ อาจจะไปขอซื้อคืนเนาะนะครับกบที่เพื่อนบ้านซื้อไปเลี้ยงเพื่อทำอาหารแต่ว่าเขาทานไม่หมดนะครับเราก็ไปขอแบ่งซื้อกลับมาทำพ่อแม่พันธุ์ได้นะครับเนื่องจากว่าชาวบ้านที่เลี้ยงไว้ทานนะครับเขาจะเลี้ยงแบบ ในกระชังบ้างตามธรรมชาติบ้างบ่อดินนะครับก็แล้วแต่นะครับมันก็กบจะค่อนข้างที่จะแข็งแรงสมบูรณ์เพราะเขาไม่ได้ใช้ฮอร์โมนหรืออาหารเสริมใดๆนะครับกบก็จะแข็งแรงสมบูรณ์นะครับอันนี้ผมเลี้ยงก็ไม่ได้ใช้ฮอร์โมนหรืออาหารเสริมใดๆนะครับให้อาหารตามปกตินะครับ รุ่นนี้ก็ไม่ได้เอาเข้าจำศีลเนาะนะครับก็เอาเข้าจำศีลแล้ว สามสี่รุ่นนะครับผมรุ่นนี้ก็เป็น กบที่ ไม่ได้เอาเข้าจำศีลนะก็เหลืออยู่ประมาณสองบ่อนะครับที่ไม่ได้จำศีลนะครับกบรุ่นนี้ก็ เตรียมไว้ทำพ่อแม่พันธุ์ก็ตัวนี้นะครับเป็นบ่อของผมเองที่เก็บไว้ก็คือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเนาะนะครับรุ่นนี้ก็มีอยู่ประมาณน่าจะไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมก็ อาจจะคัดนะครับอาจจะคัดก็น่าจะเหลือประมาณร้อยนะครับร้อยกว่าตัวเนาะนะครับกบหัวปีสังเกตนะครับตัวเขาจะโตนี่ครับมันจะเป็นตัวเมียซะส่วนใหญ่นะครับแต่ถ้าเกิดเราเก็บกบท้ายปีนะครับส่วนมากมันก็จะเป็นตัวผู้เนาะนะครับเพราะนั้นนะครับคนไหนที่ต้องการ เก็บกบไว้ทำพันธุ์ก็แนะนำให้เก็บกบหัวปีนะครับมันจะได้กบที่ตัวโตตัวใหญ่นะครับตัวตัวเมียซะส่วนใหญ่นะครับผมตัวเมียก็ค่อนข้างจะโตแล้วก็แข็งแรงโครงสร้างเขาจะใหญ่นะครับการเลือกกบเนี่ยพยายามดูโครงสร้างนะครับถ้ากบโครงสร้างใหญ่นะครับมันก็จะ ลูกออสหรือกบมันก็จะค่อนข้างตัวโตแข็งแรงนะครับถ้าเกิดโครงสร้างเขาเล็กนะครับอาจจะ ตัวสั้นนะครับตัวสั้นแล้วอ้วนนะครับพวกนี้มันก็อาจจะอ้วนก็จริงนะครับอ้วนตัวสั้นนะครับมันก็ ถือว่าเป็นกบที่อาจจะโครงสร้างไม่ค่อยดีเนาะพยายามหาตัวที่โครงสร้างใหญ่ๆนะครับตัวยาวใหญ่นะครับโครงสร้าง ตัวโตเนาะนะครับผมมันก็จะดีนะครับผมก็เดี๋ยวเติมน้ำให้กบก่อนนะครับก็สังเกตนะครับน้ำนะครับผมเลี้ยงแบบน้ำเยอะนะครับระดับน้ำจะค่อนข้างสูงนะครับประมาณสามสิบเซนนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ช่วงอากาศหนาวนะครับผมมันก็ เราไม่มีเวลาในการเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยแล้วก็กรณีน้ำน้อยนะครับน้ำอาจจะเย็นจัดอาจทำให้กบนะครับมัน ตายได้นะครับผมเพราะนั้นนะครับปกตินะครับผมก็จะเลี้ยง แบบน้ำเยอะนะครับถ้าใครดูคลิปหลายๆคลิปนะครับก็เห็นว่าผมเลี้ยงกบแบบน้ำเยอะเนื่องจากว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำก็ อาจจะหลายนะหลายวันนะครับอาจใช้เป็นเดือนหรือสองเดือนนะครับปกติผมเดือนครึ่งถึงสองเดือนที่จะเปลี่ยนน้ำครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็เรื่องความสะอาดของน้ำนะครับเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะครับกบก็สะอาดแต่ว่าต้องมีแพให้เขาเกาะนะครับผมเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรก็จะไม่ค่อยมีนะครับผมเดี๋ยวขอเติมน้ำก่อนนะครับผม ก็ผมก็เดี๋ยวเติมน้ำเขาก่อนนะครับผมก็ระดับน้ำนะครับก็ประมาณสามสิบเซนนะครับผมที่ผม ใช้นะครับผมเพื่อ จะได้ น้ำไม่น้อยเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดน้ำน้อยนะครับ ตะกอนนะครับของมูลหรือเศษอาหารมันจะลอยขึ้นมาทำให้น้ำเสียเร็วเนาะนะครับผมยิ่งน้ำเยอะเท่าไหร่นะครับอัตราน้ำเสียก็จะน้อยนะครับผมแต่ที่ถ้ายิ่งน้ำน้อยนะครับอัตราน้ำเสียก็จะมากนะครับเพราะนั้นนะครับถ้าเกิดเราใส่น้ำเยอะนะครับพวกตะกอนหรือเศษมูลกบมันก็จะอยู่ใต้น้ำนะครับในขณะที่กบมันอยู่ด้านบนนะครับผมมันก็จะไม่ได้ลงไปกวนตะกอนขึ้นมานะครับมันก็จะแยกกันอยู่ครับอันนี้ก็ ตั้งแต่เลี้ยงมาก็เพิ่งเปลี่ยนน้ำสองครั้งนะครับสองครั้งนี้แหละนะครับผมเมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับผมแล้วก็ เดือนนี้นะครับก็ผ่านมาแล้วเดือนเศษๆนะครับย่างเข้าเดือนที่สองแล้วนะครับผมก็เลยถ้าสมมติจะเปลี่ยนน้ำก็คงเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งก็คงเพาะกบได้แล้วเนาะนะครับผมก็อีกสองเดือนก็ สิ้นเดือนกุมภาแล้วนะครับผมก็ถึงฤดูเพาะกบพอดีนะครับผมก็ เดี๋ยวค่อยแยกนะครับพ่อแม่พันธุ์เนาะนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวเปิดน้ำให้กบก่อนครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ